สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวนานะคะซึ่งตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรส่งรายชื่อให้ธ.ก.ส.จ่ายไร่ละ 1,000 บาทในวันนี้นะคะ 11 ธันวาคม 2567 นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะตามที่ครม.เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 67 นะคะได้มีการเห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็คือโครงการไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทหรือให้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั้นนะคะซึ่งอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็ได้เปิดเผยคุณสมบัติของผู้ที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2567/68 ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 67/68 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ของกรมส่งเสริมการเกษตรปี 67 นะคะก็คือเป็นเกษตรกรที่เพาะปลูกในช่วง 1 พฤษภาคมถึง 31 ตุลาคม 2567 ค่ะสำหรับภาคใต้การเพาะปลูกรอบที่ 1 จะเป็นช่วง 16 มิถุนายน 67 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ระหว่างการดำเนินการประมวลผลรายชื่อเกษตรกรและจะส่งรายชื่อให้ของเกษตรกรนะคะให้กับธนาคารธ.ก.ส.ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ก็คือวันนี้นะคะเป็นต้นไปและนี่ก็คือเกษตรกรสามารถตรวจสอบการขึ้นทะเบียนและก็การรับสิทธิ์ภายใต้โครงการได้นะคะที่เว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรตามนี้เลยค่ะก็จะมีหน้าตาแบบนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเช็คกันทุกปีก็ว่าได้ค่ะ สำหรับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าขอย้ำเตือนเกษตรกรนะคะโปรดระวังมิจฉาชีพในการดำเนินธุรกรรมทางการเงินหรือว่ากับกรมส่งเสริมการเกษตรเองจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะและจะไม่มีการส่ง SMS หรือว่า LINE ให้เกษตรกรโดยตรงหากสงสัยติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านเท่านั้นค่ะใกล้แล้วนะคะสำหรับชาวนาวันนี้ก็เริ่มมีการส่งรายชื่อให้กับธนาคารธ.ก.ส.เรียบร้อยแล้วนะคะอีกไม่นานเกินรอค่ะก็จะได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทแล้วนะคะ